ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ รายการเปิดบันทึกตำนานก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับทุกวันจันทร์ทางททบ 5 แห่งนี้ในเวลา 15 นาฬิกาครับ ทุกครั้งที่เราพบกันก็จะต้องเป็นเรื่องราวของบรรดาพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศ คราวนี้เราจะนำท่านไปพบกับพระเกจิชื่อดังอีกรูปหนึ่งซึ่งอยู่เมืองกาญจนบุรีครับ แต่ทว่าท่านมีเชื้อสายเป็นชาวเพชรบุรีและเป็นศิษย์ของหลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐ นั่นก็คือหลวงพ่อเพชร แห่งวัดบ้านกรับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี เรามาพบกับเรื่องราวของท่านได้เลยครับ
ท่ามกลางธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์ของป่ากาญจนบุรี เอกลักษณ์ที่ยังเชิดหน้าชูตาของจังหวัดนี้ เราจะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับพระเกจิอาจารย์ผู้มักน้อยและสมถะ และมีแต่ความเมตตากรุณาแก่สัตว์โลกทั้งหลายด้วยปฏิปทาศีลยาจริยวัตรที่เคร่งครัดปราศจากการแต่งเติมจากกิเลสทั้งหลาย หลายๆท่านรู้จักพระเกจิอาจารย์รูปนี้ในนามหลวงพ่อเพชรแห่งวัดบ้านกรับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งท่านมีสมณศักดิ์เป็นพระครูจันทสโรภาสดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านกรับแห่งนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 หรือเมื่อประมาณ 24 ปีมาแล้ว โดยครั้งแรกนั้นเป็นวัดที่มีเพียงพื้นที่ราบลุ่มเท่านั้นหาได้มีความสวยงามเป็นระเบียบอย่างที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ก็หาไม่ หากเรามองเพียงผิวเผินแล้ว ท่านเป็นเพียงพระภิกษุชราภาพร่างเล็กรูปหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าหากใครได้มีโอกาสไปสัมผัสใกล้ชิดหรือเพียงแวะนมัสการหลวงพ่อเพชรก็จะทราบว่าท่านเป็นพระนักปฏิบัติสายเมตตาที่เปี่ยมล้นไปด้วยบารมีที่บริสุทธิ์และมีคุณวาจาที่เยือกเย็น เป็นที่พึ่งของบรรดาผู้ที่ประสบความทุกข์ร้อนทั้งหลายภายใต้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา และหลวงพ่อเพชรท่านก็พร้อมที่จะต้อนรับด้วยไมตรีสำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่เดินทางมานมัสการท่าน ปัจจุบันการเดินทางไปวัดบ้านกรับนี้แสนจะสะดวกสบายแตกต่างจากเมื่อสมัยอดีตที่ครั้งแรกที่หลวงพ่อเพชรท่านเดินทางมาที่นี่ และถ้าจะย้อนรำลึกไปถึงอดีตที่มาแห่งชื่อหลวงพ่อเพชรนั้นหลวงพ่อท่านเล่าว่าแต่เดิมนั้นท่านไม่ได้ชื่อเพชรอย่างปัจจุบัน ท่านมีนามเดิมว่ารมนามสกุลเลิกงาม มิได้อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีบ้านเดิมของท่านจริงๆแล้วอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี มีโยมบิดาที่ชื่อคุณพ่อเทียนโยมมารดาท่านชื่อคุณแม่ทองพูนเลิกงาม ทั้งโยมบิดามารดาก็มีอาชีพเป็นเกษตรกรทำนาปลูกข้าวอันเป็นอาชีพดั้งเดิมของต้นตระกูลของท่าน ตัวของหลวงพ่อเพชรเองตอนนั้นก็เรียกง่ายๆว่าเป็นเด็กชายรมงานหลักๆส่วนใหญ่ของท่านก็คือช่วยบิดามารดาด้วยการเลี้ยงวัวซึ่งเป็นงานเดียวที่ท่านทำได้เป็นอย่างดี จนกระทั่งบิดามารดาเห็นว่าควรจะให้การศึกษาก็ตกลงใจกันว่าให้ไปศึกษาที่วัด เพราะว่าในอดีตนั้นเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ลูกได้มีการศึกษาเนื่องจากว่าไม่มีโรงเรียนไม่มีสถานอื่นใดเป็นที่พึ่งนอกจากวัดซึ่งก็เป็นศูนย์รวมการศึกษาทุกแขนง และผู้ที่ถ่ายทอดวิชาให้ก็เป็นพระภิกษุสงฆ์ เด็กชายรมก็จึงได้มีโอกาสได้มาเรียนโดยในครั้งแรกนั้นก็มาอยู่ที่วัดมหาธาตุจังหวัดราชบุรีเรียนอยู่ได้1 ปีแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่วัดบ้านครูจังหวัดเพชรบุรี ตอนนั้นบรรพชาเป็นสามเณรพร้อมทั้งศึกษาวิชาต่างๆไปด้วย จนกระทั่งเวลาผ่านไป3 ปีก็มีเหตุให้ต้องหยุดการศึกษาเนื่องจากอายุของสามเณรรมนั้นได้เข้าสู่วัยที่จะต้องมีหน้าที่รับใช้ชาติบ้านเมืองด้วยการเป็นทหารซึ่งในยุคนั้นก็ยังใช้วิธีการเกณฑ์จับใบดำใบแดงทำให้สามเณรรมต้องไปคัดเลือกทหารเช่นเดียวกับชายไทยที่มีอายุครบ20 ปีบริบูรณ์ทุกคน แต่บังเอิญท่านจับได้ใบดำจึงไม่ต้องเข้าประจำการรับราชการทหาร และจากจุดนี้เองซึ่งได้หักเหให้ท่านเดินกลับเข้าสู่เส้นทางธรรมภายใต้ร่มเงาของบวรพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่งด้วยการอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์เมื่อท่านอายุได้21 ปีณพัทธสีมาวัดหนองส้มใกล้บ้านเกิดของท่านเอง โดยครั้งนั้นมีพระครูอ่อนวัดท้ายตลาดอดีตเจ้าคณะแขวงเป็นพระอุปัชฌาย์ และมีพระอธิการจันทร์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ขาวเป็นพระอนุสาวนาจารย์ แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของชีวิตในสมณเพศของหลวงพ่อเพชรแห่งวัดบ้านกรับจังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้น อีกสักครู่เราจะมาติดตามเรื่องราวของท่านกันต่อหลังจาก พักกันสักครู่ก่อนนะครับ ในอดีตนั้นการที่จะมาเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่ประชาชนยอมรับนับถือนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะจะต้องมีความรู้สารพัดเนื่องจากสาธุชนทั้งหลายนั้นมีความหวังในการแก้ไขปัญหาชีวิตทุกชนิดด้วยการเดินทางไปหาพระภิกษุสงฆ์ที่วัดใกล้กับบ้าน และหนึ่งในบรรดาพระที่ประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีให้ความเคารพนับถือนั้นก็คือหลวงพ่อเพชรแห่งวัดบ้านกรับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีหรือพระครูจันทสโรภาสผู้มีอายุปัจจุบันถึง 90 ปี แต่ท่านก็ยังคงตั้งจิตอยู่ในแนวทางเดิมของท่านก็คือสร้างสมผลบุญด้วยการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาพัฒนาสร้างวัดและช่วยเหลือสัตว์โลกทั้งหลายที่ยังทุกข์ร้อนด้วยกิเลส จากอดีตที่หลวงพ่อเพชรท่านได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อท่านได้บวชครั้งนั้น หลวงพ่อเพชรท่านได้เดินทางมาอยู่ที่วัดบ้านครูเพราะว่าหลวงพ่อชื่นอาจารย์ของท่านมาอยู่ที่นี่ท่านจึงตามไปและก็ติดตามไปถึงวัดโพ
บวชแล้วพรรษาแรก2 พรรษาไปอยู่นู่นบ้านครู บวชที่วัดหนองส้ม แต่ไปอยู่บ้านครู บวชที่บ้านนะ ไปอยู่บ้านครู2 พรรษา ทีนี้ พระครูท่าน เขาเชิญนั่นนะ แกอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปนิมนต์มาเป็นสมภารวัดโพบางเขมนี้ ไอ้เราก็อยู่ทางนั้นเขามาก็ตามแกมาด้วย พรรษา3ฉันมา ก็ท่องปฏิโมกข์ สวดพรรษา3เพราะ ทีนี้คล้ายๆเป็นครูร้องตั้งพรรษา3ไปแล้ว <laughs> ไม่มีพระนั่น เป็นรองท่านสมภารเรื่อยมาเรื่อยมา
จากความมานะและจริงจังทำให้หลวงพ่อเพชรนั้น ท่านสามารถที่จะสวดปาติโมกข์ซึ่งเป็นบทสวดที่มีความยาวมาก เพราะมีความยาวของบทยาวมากจำเป็นต้องใช้ทั้งสติสมาธิและการฝึกฝนอย่างมากจึงจะสามารถสวดปาติโมกข์จบได้ ส่วนมากแล้วพระชั้นผู้ใหญ่ที่แก่พรรษาเท่านั้นจึงจะสวดปาติโมกข์กันได้ แต่หลวงพ่อเพชรท่านสามารถสวดได้ในพรรษาที่3เท่านั้นเอง นอกจากนั้นแล้วท่านก็ได้ช่วยงานเจ้าอาวาสมากมายจนกระทั่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองเจ้าอาวาส แต่ท่านก็ไม่เคยที่จะลดละการศึกษาหาความรู้เพราะตั้งแต่ท่านเริ่มบวชเรียนท่านก็ศึกษาพระธรรมวินัยมาแล้ว ท่านยังมาเรียนเพิ่มเติมในสายปฏิบัติจากหลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐ ซึ่งเป็นพระคณาจารย์ชั้นผู้ใหญ่อีกรูปหนึ่ง ซึ่งแม้ในปัจจุบันก็เป็นที่ยอมรับกันดีว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่มีวิชาความรู้ในทางปฏิบัติอย่างแท้จริงจึงกล่าวได้ว่าหลวงพ่อเพชรนั้นเป็นศิษย์ของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐก่อนที่จะได้มาพบกับหลวงพ่อเปลี่ยนณวัดบ้านกรับในปีพ.ศ. 2517 โดยครั้งกระนั้นหลวงพ่อเพชรท่านเล่าให้ฟังว่าครั้งแรกนั้นที่ท่านมาถึงวัดบ้านกรับสภาพวัดนั้นแย่มากไม่มีต้นไม้ต้นไร่อะไรแล้วก็เป็นเพียงที่ราบลุ่มเท่านั้น
เมื่อตอนหลวงพ่อมาใหม่ๆสภาพวัดนี้เป็นยังไงครับ
เป็นที่เรื่องหวาย ไม่มีต้นไม้ต้นไหนมีแต่ต้นตะโกยาง ต้นอื่นไม่มีนี่ฉันมาปลูกนั่นน่ะเนี่ย
หลวงพ่อแรกหลวงพ่อสร้างอะไรก่อนครับ
ตั้งกุฏิ
สร้างกุฏิเลยนะครับ
เนี่ย กุฏิมันยังไม่ได้
แล้วตอนนี้หลวงพ่อกำลังสร้างอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวนี้หยุดพักนะตอนเนี้ย
ครับครับ
หยุดพัก สั่ง นั่นเสร็จแล้วก็เลยหยุดพัก
สร้างหมายถึงกำแพงแก้วอยู่ใช่ไหมครับ
ในรอบวัด
ที่บริเวณล้อมรอบวัดหมดเลยนะครับ
ต้องซุมก็มีกระผาน กำแพงเลย
อ๋อ
ทีนี้ก็จะสร้างเมรุทางนี้
อ๋อนี่นะ
อี นั่นมัน เก่านี่ไม่พอ
อ๋อครับ
สร้าง
สร้างเมรุใหม่เลย
จะสร้างใหม่
ครับ ต้องใช้งบประมาณมากไหมครับ
ก็ ตกล้านแหละเมรุอย่างนี้
เป็นล้านเลยนะครับ ได้มีการเขียนแบบออกแบบกันหรือยังครับ
ยังไม่ได้ออกแบบ เป็นแต่เกลียมเกลียมไปงั้นนะ
นอกจากที่ท่านได้ศึกษาด้านสรรพวิชาและการปฏิบัติจากหลวงพ่อเปลี่ยนแล้ว หลวงพ่อเพชรท่านยังได้ปฏิบัติจริงโดยออกธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าเข้าสู่ดินแดนที่ปราศจากชุมชนเพื่อแสวงหาสถานที่พิสูจน์สมาธิตัดกิเลสด้วยวิธีของพระพุทธองค์ในการธุดงค์นั้น หลวงพ่อเพชรท่านก็ได้เล่าให้ฟังเพียงเล็กน้อยจากความลำบากที่ปราศจากการเปรียบเทียบในการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติโดยปราศจากเครื่องช่วยอำนวยความสะดวกใดๆแต่ท่ามกลางความสงบนั้นก็แฝงไว้ด้วยพยันตรายมากมาย
ธุดงค์ ก็ มันก็หวาดเสียวเหมือนกันบางที มันพอไปนั่งก็เห็นไอ้นั่นเห็นไอ้นี่ไปเลยไปนี่ ครับผม ตอนนั้นก็ ครับ ไปนั่ง วิปัสสนานะ มันชักเห็นไอ้นั่นไอ้นี่ เราก็กดใจแย่เหมือนกันแหละ
ครับ
คืออะไรมันมาโลกใน ใจเราอะ
ครับผม
นั่นเป็นงั้น
ครับผม
กลัวเหมือนกันนะพอไปมันก็หายไป
ครับ ในช่วงนั้นการธุดงค์ลำบากมากไหมครับ
ต้องเดินนี่
ครับ
เดินแย่ไปนั้น รถลาไม่มีดอกมาเนี่ย มันต้องเดิน เดิน มันป่าทั้งนั้น ที่หนาวก็มีแต่คัน อะไรคันน้ำมั่งเล็กๆน้อยไม่มีถนนหนทางไม่มีก่อนเนี่ย
ครับ
เดินลำบาก
จากวันนั้นมาจนถึงบัดนี้มิใช่เรื่องง่าย และอีกสักครู่เราจะมาติดตามเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ที่น่าเลื่อมใสที่มีนามว่าหลวงพ่อเพชรแห่งวัดบ้านกรับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีหลังจากพักกันสักครู่เดียวครับ ย้อนอดีตไปในครั้งที่หลวงพ่อเพชรแห่งวัดบ้านกรับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อครั้งแรกที่ท่านได้เหยียบย่างมาที่วัดบ้านกรับนี้ครั้งแรกราวประมาณปีพ.ศ. 2517 นั้น ท่านตั้งใจไว้อย่างยิ่งว่าท่านจะอยู่รับใช้พระอาจารย์เปลี่ยน ซึ่งเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้นานาประการให้แก่ท่าน และเพื่อเป็นการดำเนินการตามเจตนารมณ์ของพระอาจารย์เปลี่ยน และเป็นการทำตามหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์ที่ดี ท่านจึงได้ช่วยเหลือการงานของวัดทุกประการโดยเฉพาะที่สำคัญท่านได้ลงมือสร้างวัดบ้านกรับแห่งนี้ด้วยมือของท่านเอง ตั้งแต่ครั้งแรกโดยการสร้างกุฏิสงฆ์ซึ่งในยุคสมัยนั้นการจะก่อสร้างสิ่งใดนั้นไม่ใช่ว่าจะมีช่างรับเหมาแบบปัจจุบันนี้ จึงต้องอาศัยฝีมือความตั้งใจและต้องลงมือทำด้วยตนเอง ส่วนญาติโยมในสมัยนั้นก็ไม่ได้มีจำนวนพลเมืองมากมายแบบนี้ทุกคนก็ต้องตั้งใจทำมาหากินเมื่อว่างจากกิจการงานประจำจึงมาช่วยงานที่วัด หลวงพ่อเพชรท่านจึงต้องลงมือทำเองทุกอย่าง
มาเป็นไอ้ที่ กระไรเข้าข้อ ออกมาก็ทำอะไรได้ แขนเคลื่อนนี่เย็นมันก็จะดัน โอ้โห พอเป็นข้าไรก็คออยู่นาน ออกวัดมา15อายุตอน15เนี่ยนะออกวัดมาอายุได้3 ปี บวชอีกแล้ว คัดเลือกทหารไม่ถูกก็บวช
หลวงพ่อมีความสัมพันธ์อะไรกับหลวงพ่อแก้ววัดหัวนาไหมครับ
ก็ฉันเวอยู่วัด บางครูนั่นแหละ เป็นลูกศิษย์ท่านแหละตอนนั้น ใจพ่อแก้วอ้วน พ่อแก้วก็ เมื่อพระเจ้าบวชแล้วขอแก วิชาแกบอกว่าถึงโต๊ะตันซ้ายคุณ จะเอาที่ไหนก็วันที่นั่นเอาที่ไหนก็วันที่นั่น ให้เอาแน่เถอะ งั้นว่าไปอย่างนั้นจีบ <laughs> เราก็ไม่ได้ ไม่รู้จะเอาอะไรก็เอาไป ต้นตันสายว่างั้น จะหักตรงไหนหัวก็หวานห่างก็หวานอะไรว่า จะเอาให้ถึงมันอย่างแกบอกงั้นให้ถึงมัน
เรียกเขาสักอย่างหนึ่ง
แต่แกก็ไม่ได้ออกพระอะไรนะแกว่า ไม่ออก ขายประคอก็ที่ก็ ใบไม้มา เล็กๆน้อยบอกเอา แกก็เก่งเหมือนกัน
วันเวลาผ่านไปพ.ศ. 2518 หรือเพียงปีที่สองของการที่ได้มาอยู่ที่วัดบ้านกรับนี้ ชาวบ้านร้านค้าต่างให้ความเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อเพชรและนิมนต์ท่านเป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่นั้นมา โดยที่หลวงพ่อเพชรท่านก็ไม่เคยหยุดยั้งการพัฒนาให้วัดบ้านกรับแห่งนี้พลิกผันจากวัดที่ชำรุดทรุดโทรมมาเป็นวัดที่มีระเบียบสวยงามสมเป็นศาสนสถานที่สามารถประกอบพิธีกรรมต่างๆได้สารพัด แม้ในปัจจุบันนี้จะเรียกได้ว่าวัดบ้านกรับแห่งนี้มีสภาพที่สมบูรณ์ดีแล้ว และหลวงพ่อเพชรเองท่านก็มีสังขารที่ชราภาพมากแล้วประกอบกับอดีตเคยเป็นโรคเกี่ยวกับไขข้อ ท่านควรจะได้พักผ่อนบ้างแล้วแต่หลวงพ่อเพชรท่านก็ยังคงอยากที่จะก่อสร้างเมรุอันเป็นสถานที่ประกอบพิธีฌาปนกิจเพิ่มขึ้นอีกเนื่องจากของเก่าที่เริ่มไม่สะดวกต่อญาติโยมที่มาใช้ประกอบพิธี คำว่าพระเกจิอาจารย์นั้นเกิดขึ้นจากการแต่งตั้งของมวลพุทธศาสนิกชนที่เอ่ยถึงความเคารพที่มีต่อพระภิกษุสงฆ์สายปฏิบัติที่มีผู้คนเคารพนับถือมาก มีวิชาต่างๆที่ช่วยเหลือผู้ประสบทุกข์ร้อน เป็นที่พึ่งทางใจและเป็นศูนย์รวมกำลังใจเช่นหลวงพ่อเพชรซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหาเดินทางไปกราบไหว้ขอพรจากท่านบ้างก็นิมนต์ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาบ้างก็มีความเชื่อต่างๆในทางยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่พื้นฐานของความศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่อเพชรนั้นเกิดจากการปฏิบัติของท่านและคำสอนที่ท่านมีต่อศิษย์ทั้งหลายให้อยู่ในศีลในธรรมมีเมตตา
ส่วนใหญ่ลูกศิษย์ลูกหามาหาหลวงพ่อนี่ได้ให้ธรรมะอะไรครับไปบ้างครับ
ก็ให้ แม่มีความเพียร มันขยันทำงานทำการอะไรเนี่ยนะ และให้มีเมตตา แก่บุคคล เมตตาแก่สัตว์ ไม่ให้ทำลายเขา ให้มีความสามัคคีกัน ถึงจะเจริญถ้าไม่มีความสามัคคีก็ไม่เจริญนี่นะ
และนี่ก็คือพระเกจิอาจารย์แห่งเมืองกาญจนบุรีที่มีนามว่าหลวงพ่อเพชรหรือพระครูจันทสโรภาสแห่งวัดบ้านกรับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งวันนี้ท่านจะอำนวยอวยพรให้แก่ท่านผู้ชมทั่วประเทศเพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตของทุกท่านณบัดนี้
ในโอกาสนี้ก็อยากให้หลวงพ่อเนี่ยให้พรกับผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนาน ที่ชมอยู่ที่ช่อง 5 ในขณะนี้นะครับพ่อครับ
ณ บัดนี้ ฉันขออนุโมทนา ในการที่ อุบาสก มาจัด ทำ ถ่ายรูปหรือ ถ่ายรูปให้อาตมาเนี่ย ไป ออกภาพ และขอให้ ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยความสุขคือมีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณ โดยปกติ ปราศจากอุปัตถวันทั้งหลายอันตรายทุกอย่างทุกสิ่งขอให้ได้ความสุขทุกท่านเทอญแล้วนะ
ครับท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนั่นก็คือเรื่องราวของหลวงพ่อเพชรแห่งวัดบ้านกรับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับ ท่านเป็นพระเกจิที่มีอายุ ถึง 90 กว่าแล้ว แต่ทว่าท่านก็ยังรับแขกไม่มีเวลาพักผ่อน นั่นเป็นเพราะว่าบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายต่างก็ไปนมัสการท่านกราบไหว้ท่านมากมายด้วยกัน แต่ท่านก็ไม่ย่นย่อท้อถอยครับยังคงรับ ที่จะนิมนต์ไปสถานที่ต่างๆมากมายด้วยกัน แต่ถ้าว่าวันนี้เราต้องจากกันเสียแล้วครับท่าน พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับในเวลา 15 นาฬิกาทางททบ 5 แห่งนี้สำหรับวันนี้โชคดีจงเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ
กันตัง ก็ดู กันตัง ติปิโตอิเตเตอิเตโต พุทธนามิอิเมตตังโตตังตังปิปิปิ เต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 นานาเมโต เมตายาภิกเวเจโตวิมุตติยาเตวตัง อันติตังตุปตายาติตายาริจิตายาติยาตานา